ชอบไหมคะ
ค่ะค่ะ
จะไปไหนกันคะเนี่ย
จะไปภูเขาค่ะ
ไปภูเขาไปดูอะไรคะ
อืม
ดูอะไรคะภูเขาอะ
ดูกองค่ะ
เขาภาษาอังกฤษว่าไงลูกภูเขาภาษาอังกฤษอ่ะ
อืม
รู้จักไหม
Mountain
มาเช่น
โอเค
โอ้สวยมากเลย
มามี
ค่ะ
ไปไหนอ่ะ
เข้าที่พัก
ไปบ้านหนูเหรอ
นี่เข้าที่พัก คนครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่ธัญเบอร์รี่นะครับ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม วันนี้เรามาพักกันที่นี่นะครับทุกคน ดูครับบรรยากาศนะครับ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
มา ระวังตกนะคะ ไปเลย ปล่อยมือแบบนี้ได้เลย
ป๊าป๊าอยู่ตรงไหนอ่ะ
หาเลยค่ะ
เดินดีๆนะครับ เดินมาเดินมาเดินมาเลย
อะไรอะ
นี่มีขั้นบันไดอยู่เห็นขั้นบันไดไหม เห็นขั้นบันไดไหมนั่นแหละค่ะ เดินลงมาเนี่ยขั้นบันไดเนี่ย อึ๊บนั่นแหละค่ะเก่งมากอึ๊บเอ้าโดด วู้
ป๊าป๊าอยู่
นี่หมุนตัว วู้นู่นเห็นไหมเพื่อนมาแล้วน่ะเล่นกับเพื่อนวิ่งเล่นเลยไปเล่นกัน วิ่งกลับวิ่งกลับทางนู้น มาไล่แล้วมาไล่แล้ววิ่งทางนู้น เอ้าหนึ่งสองสาม
วิ่งหนีป๊าป๊า วิ่งหนีป๊าป๊า
มาแล้ว โอ้โหเย็นไหม หมุนเลย
เอาสิคะ ไป
ถ่ายกังหันยัง ปลาน้องหรือเปล่า เจอเพื่อนเล่นกับเพื่อน กับปลาใคร
ป๊าหนู
นี่ไงอุ้มสองคนเลยว่ะอุ้มสองคนเลย โอ้ยเฮ้ย อืมชูชูมือด้วยเยี่ยม อืม ทุกคนครับที่นี่เขาก็มีห้องพักอยู่หลายห้องเลยนะครับ นี่ครับที่เราอยู่ก็คือโดมหลังนี้นะครับ อันนี้ลานข้างบนนะครับไว้ทานคงทานข้าววิวดีมากเลยครับ มองเห็นทุ่งกังหันลมนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูห้องพักนะครับ นี่ก็จะมีสามห้องนะครับ นี่ครับด้านหลังห้อง อันนี้คือโดมที่เรานอนมีอยู่สามโดมนะครับเป็นแบบโดมมีแอร์ในตัวนะครับ ดูครับทุกคน นี่ครับอ่างล้างหน้าแล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเปิดดูห้องน้ำนะครับทุกคน ห้องน้ำเป็นแบบชักโครกนะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในโดมกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับทุกคน ว้าวเป็นไงบ้างครับทุกคนโดมของเราครับ เป็นเตียงเดี่ยวนะครับแล้วก็มีที่นั่งนะครับเป็นที่นั่งรับแขกนะครับ
นี่บ้านใครอ่ะ
นี่ครับ ดูครับมีแอร์ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีทีวีด้วย ดูวีไหมลูกสาว
ดู
ดูวีไหม
ดูค่ะ
ดูค่ะเปิดไฟแล้วลูกสาวเปิดไฟแล้วดูไฟครับสวยไหมครับทุกคน ดูครับ มีกระจกไว้แต่งตัวด้วยนะครับ เรียนนอนตรงไหนครับลูก นอนตรงไหนครับ
มาตรงนี้ค่ะ
ที่นี่เขามีน้ำให้สองขวดนะครับนี่ครับกินฟรีนะครับน้ำ นี่มีที่แขวนเสื้อผ้าด้วยนะครับ แล้วก็ยัง มีลานข้างนอกด้วยนะครับไว้ให้เราดูวิวนะครับนี่ครับมาดูครับ เป็นที่นั่งชมวิวเลยนะครับ ดูครับลานกว้างอยู่นะครับ อันนี้เห็น กังหันลมไหมครับอยู่ตรงนู้นครับทุ่งกังหันลมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูทุ่งกังหันลมกันครับทุกคน ดูครับบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ ธรรมชาติสุดๆเลยครับทุกคน นี่ก็อีกหลังนึงนะครับ ห้องพักที่นี่น่าจะมีแอร์ทุกหลังนะครับ ที่ดูดูแล้ว ราคาก็ไปดูตามในเพจของรีสอร์ทเขาได้เลยนะครับ นี่ครับ รีสอร์ทเขาชื่อไร่ธัญเบอร์รี่นะครับเป็นของคนอิสลามนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินนะครับ ที่นี่เขามี อาหารให้สั่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูลานกางเต็นท์นะครับทุกคน นี่ครับลานกางเต็นท์ของที่นี่ก็มีหลายที่เลยนะครับ นี่ก็เป็นที่หนึ่งครับ นี่เป็นมุมนี้นะครับ ลานกางเต็นท์ของที่นี่ มุมทางด้านนี้ผมก็ ข้างบนครับ ที่นี่เขามีปลั๊กไฟพร้อมบริการเลยนะครับ นี่ครับ เขามีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับ ไม่ต้องพกเต็นท์มาให้ลำบากนะครับทุกคน มีพร้อมเลยนะครับที่นี่ นี่เป็นมุมด้านบน กว้างขวางครับลานกางเต็นท์ที่นี่ นี่ครับ ครับมุมสวยเลยครับมองเห็นทุ่งกังหันลมเหมือนกันครับ ที่นี่เขามีห้องละหมาดไว้บริการ ด้วยนะครับทุกคน นี่ครับที่อาบน้ำละหมาดครับ นี่เราขึ้นมาดูห้องละหมาดกันครับนี่ครับทุกคน ไปบริการเลยนะครับ ครับคนที่มากางเต็นท์แล้ว ละหมาดครับ เราไปดูห้องน้ำสำหรับ คนที่จะมากางเต็นท์กันดีกว่าครับทุกคนเป็นห้องน้ำนะรวมนะครับ ห้องน้ำที่นี่แยกชายหญิงนะครับ นี่ครับสวยไหมครับทุกคนห้องน้ำ อ่างล้างมือนะครับ ล้างมือล้างหน้า ห้องน้ำครับนี่ห้องอาบน้ำพร้อม ชักโครกเลยนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นไหม อันนี้ ครับเหมือนกันทุกห้องนะครับ อืม สะอาดมากครับทุกคน ครับที่นี่เขามีขายน้ำสตรอเบอรี่แยมสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ นี่ครับ สตรอเบอรี่ครับ เป็นน้ำสตรอเบอรี่ โอ้ของขายเยอะมากเลยครับ อ๋อมีกาแฟด้วยครับทุกคน มีข้าวด้วยนะครับข้าวกล้องหรือเปล่า เยอะแยะเลยครับ นี่ก็เป็นที่รับประทานอาหารนะครับ นี่ครับ ใครอยากนั่งไหนก็นั่งได้เลยนะครับ มีชิงช้าให้นั่งด้วยนะครับทุกคน
มาหามามีบ้างไหม ยืนตรงนี้ไง จับอันนี้
เอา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 ขูดเชือกแล้ว
พร้อมกัน
<laughs> แรงมาก ทำไหมทำที่บ้านไหม
บ๊ายบาย
ไป ลงมาวิ่งเข้าไปหาโททัศน์
วิ่งไปกล้องเลยติดเลย
ใครอยากติดต่อที่พักที่นี่ก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเบอร์ติดต่อ ทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบาย